ไม่ต้องลังเลค่ะ ตอนนี้แบรนด์พวกเราแบบเดินหน้าอย่างก้าวกระโดดคือดีมาก
ผลที่ตามมาก็คือดีขึ้นเรื่อยๆครับ
บางอย่างเทคนิคอะค่ะ เราอาจจะไปหา search ไม่ได้ แต่อย่างอาจารย์โน้ตเขามีคลังความรู้ที่สามารถป้อนให้กับทุกคนที่อยากมาเรียนได้ค่ะ
เราทำงานกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็งานที่ออกมารู้สึกว่าชัดเจนขึ้นด้วยอะค่ะ
แนะนำเลยว่าทุกคนถ้ามาเรียนจะได้ความรู้ดีๆแล้วก็อะไรที่มันดีๆไปพัฒนาแบรนด์ของตัวเองแน่นอน
คือตอบโจทย์เลยค่ะครบทีเดียวไม่ต้องหาที่อื่นเลยค่ะ
ก็ได้ความรู้ใหม่ๆครับแล้วก็เอาไปพัฒนาให้กับแบรนด์ที่เราทำงานอยู่ครับ
ได้รู้ trick แล้วก็ความรู้หลังบ้านที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ก็อย่างเช่น การตลาดก็ได้รู้ว่าแนวทางการขายการยิง ad ว่าควรเป็นประมาณไหนทิศทางไหน แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับความรู้ที่ทันสมัยก็คือตอบโจทย์ในยุคของยุคนี้ค่ะ
เราทำงานกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็วางแผนทุกอย่างมีระบบมากขึ้นแต่ละคนทำงานได้ชัดเจนขึ้นแล้วงานที่ออกมารู้สึกว่ามันมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นด้วยอะค่ะ
ผลที่ตามมาก็คือดีขึ้นเรื่อยๆครับก็เป็นที่พึงพอใจของทีมด้วย
บางอย่างเทคนิคอะค่ะ เราอาจจะไปหา search ไม่ได้ แต่อย่างอาจารย์โน้ตเขามีคลังความรู้ที่สามารถป้อนให้กับทุกคนที่อยากมาเรียนได้ค่ะ
ก่อนที่จะรู้จักอาจารย์โน้ตเราศึกษาค้นคว้ากันเองอยู่แล้ว อย่างกุ้งกับ
ก็ลองผิดลองถูก
ชายลองผิดลองถูก แล้วเทคนิคอันไหนที่เราคิดว่าดีกับเราอะไรเงี้ยแล้วพอเรามาใช้จริงอ้าวมันไม่ดีอะไรเงี้ยพอมาเจออาจารย์โน้ตกุ้งรู้สึกว่ามันเหมือนอาจารย์โน้ตเป็นทางลัดของเรามากกว่าแบบว่าเขาก็จะแนะนำว่าแบบนี้แบบนี้จะดีนะทำ
เหมือนจาก1ไป5เลยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เราไม่ต้องมาแบบนับหนึ่งสองสามลองผิดลองถูกอะไรกันอย่างเงี้ย
เหมือน
แนะนำเลยว่าทุกคนถ้ามาเรียนจะได้ความรู้ดีๆแล้วก็อะไรที่มันดีๆไปพัฒนาแบรนด์ของตัวเองแน่นอน
คือตอบโจทย์เลยค่ะครบทีเดียวไม่ต้องหาที่อื่นเลยค่ะ
ก็ไม่ต้องลังเลนะคะคืออาจารย์โน้ตครบจบทุกแพลตฟอร์ม
กุ้งแนะนำเลยไม่ต้องลังเลค่ะ ตอนนี้แบรนด์พวกเราแบบเดินหน้าอย่างก้าวกระโดดคือดีมาก